สวัสดี bro
พี่บอสสวัสดีครับ
What up, bro?
รู้สึกว่าปวดหลังอ่ะ
อะไร
โอเค เอาเรื่อง วันนี้เล่นอกกับ GT ฮะ มาดูกัน
จอห์น นี่อีเฟก
Johnny EFLEC ด้วยไอ้จ้ะ
ก่อนเล่นนะครับ เราก็จะทำการ warm up นะครับ แต่ว่า ปกติเนี่ย ก่อนเล่นเราจะมีอาหารเสริมนะครับ ก็คือปกติส่วนตัวผมนะจะกินเป็น1สกู๊ปครีเอทีนนะครับของ Enso Way นะครับช่วงนี้แล้วก็จะเป็น2สกู๊ปของปั๊ม 3G นะครับ แบรนด์ Apply Nutrition นะครับผม ก็คือสั่งจาก Elite Nutrition นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมทั้ง EFLEC ทั้ง Elite ใครสนใจสั่งอาหารเสริมเนี่ยก็อย่าลืมใช้โค้ด Johnny GT10 นะครับผม ครับ
GT เปิดท่าแรกนะครับ เปิด reverse pec deck เดี๋ยวรอดูกัน วันนี้เล่นอก แต่ว่า GT จะแก้ไหล่หลัง ก็เลยเอาไหล่หลังเนี่ยเป็นท่า เปิดท่าแรกก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเล่นอกกัน GT ได้กี่ทีวะ
12 15
โอเค
ก็3เซต12 15นะเป็น working set ครับ เต็มที่
เออนั่นแหละ อย่าใช้เยอะ ดี ดี มันจะขยับนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ แต่ว่าอย่าให้มันขยับเยอะ เออ เนี่ย เอาแค่ถึงตรงนี้พอ ใช้ศอกไว้ดีเข้ามา นอน กระชากเอง หลังๆระเบิดแรงนิด ดี อย่าลืม negative ด้วย Come on ถ้าถึง15ก็พอก็ได้นะ พี่ว่าเพิ่มเราเพิ่มหนักเอาดีกว่า ได้กี่ดีวะ
จริงๆได้อีก2ถึง15แล้ว
เอ้าได้13เองเหรอ
15
ก็เพิ่มหนักได้กูอ่ะก็เพิ่มไปดิ
ได้
working set 3ก็ไม่ได้บอกว่า จะเพิ่มไม่ได้นี่หรอเราก็เพิ่มไปแล้ว นะครับนี่น้องเบสนะครับ ได้แชมป์แล้วไม่เอาอะไรต่อแล้ว <laughs> กี่ทีว่าไงอ่ะน้องเอาน้องเอาต่อบ้างน้องบวมน้ำแล้วเนี่ย
ถ้าเป็นผมเป็นโค้ชผมก็ไล่ออกทีมแล้ว
<laughs> เอาให้หมดกระชากหน่อย อย่าใช้ตรงนี้นะ เอาแค่ไหนแค่นั้นเอาแค่ mind muscle ได้ กระตุกช่วยมันนิดนึงดี come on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  อย่าการหายใจ โอเค
12
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ไอ้คือที่2มันขึ้น
ใช่ ก็พอแล้ว เนี่ยพอเซตที่3พี่ก็มองว่าเนี่ยก็เล่นเท่านี้แหละแล้วเดี๋ยวจะ add เทคนิคอะไรก็ add
ได้ครับ โอเคยอดเลยพี่มอส
เฮ้ย ใจเย็น ให้หมด GT ขึ้นมาเซตสุดท้ายแล้วขึ้นมา กระชากช่วยมันหน่อยดี แต่นี้ก็ทีมหน่อย control ไว้ Come on อย่าใกล้ อย่ากั้นหายใจ Come on พอได้กี่ที
12
หายใจลึก ขออีกรอบนึงเอาให้หมดเลย หายใจลึกยังไม่ต้องรีบขอ5 ทีพอ ไป เอาให้หมด เบาแล้ว control หน่อย squeeze ดี flex ให้ hard เอาให้ hard Come on อย่าเกร็งคอ ดีกระชากช่วยมันนิดนึงพอ ถึงตรงนี้ไหม ถึงไหม
เต็มกราฟอะ
เล่นแบบกดศอกใช่ไหม
จัด
ตายอ้วนแล้ว <laughs> หยอกหยอก ให้หมดเบสเข้ามา เท่าไหร่ หายใจลึก5 ที 5 ทีแล้วก็เล่นเลย คิดว่าโยนออกไว้โยนออกไปข้างนอกดี กระชาก แต่ negative หน่อย ปุ๊บ ให้หมด Come on Come on เอาให้หมด เอาให้หมด ฝืนเอง GT come on ได้แค่ไหนแค่นั้นไม่เป็นไร top set ปะ top set แล้วปะ เล่นกี่ทีวะ12 ถึง 15
เอา8 ถึง 12
เอาไปถึง2ใช่ปะ
ในเส้นแรก
เล่นกี่ทีวะ
ได้12
Come on ระเบิดแรงหน่อย Come on ใช้กล้ามเนื้อตลอด feel กล้ามเนื้อให้ได้ GT Come on ดี peak contract ให้ได้นะ Come on ใช้ biceps peak ดี Come on ระเบิดอุ๊บ Let's go ระวังอย่าแอนเยอะเกินนะ GT อย่าแอนเยอะเกินนะ ดี Come on Come on Come on ยังดี Come on Negative เองนะ Come on ตามไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นไล่ไล่ตามไล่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  โอเค สุดสุด โอเค
เอาให้หมด
ไม่เป็นไร จะบอกว่าระวังแอนหน้าอกเกิน สำหรับพี่พอแอนมากแล้วว่ามันกลายเป็นโดนอกล่าง ระวังแอนเยอะเกินนะพยายามให้หลังติดเบาะไว้แต่แค่ใช้ part บนอะเชิดหน้าอกรับเฉย
เมื่อกี้กดได้อยู่ใช่ไหม
กดดีอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นน่ะหายใจลึกคือที่เห็นน่ะพอมึงเชิดหน้าอกเยอะอะกูรู้สึกว่าตรงเนี้ยมันไม่ถูก
เกือบหลุด
contract เต็มที่เท่ากับตรงเนี้ย นึกว่ามึงลองเชิดหน้าอกขึ้นดิ เนี่ยพอมันหลังมันสำหรับกูอะกูรู้สึกว่าด้วยความที่ช่วงตัวมึงสั้นนะมันทำให้ตรงนี้มันขึ้นสูงแล้วกูรู้สึกว่ามันบีบอย่างเงี้ย เลยอยากให้มึงเอาสันหลังติดเบาะแล้วเชิดหน้าอกรับเฉยๆ กูตอนนั้นที่มึงเคยปรับแล้วว่ากูรู้สึกว่า contract ดีกว่า GT รู้สึกโดนอกบนมั้ยล่ะ โดนรู้สึกโดนอกบนมั้ยล่ะ
โหเต็มเต็มเลยพี่ออส
แต่กูแค่รู้สึกว่าแต่เมื่อกี้มึงก็พยายามกดไปแล้วถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่มันแค่เชิดหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก
ผมกดแล้วเวลาดูดลมผมทำให้ตัวมันเป็นเหมือนกระป๋องอะ
คืออยากให้แบบว่าเหมือนสมมติอย่างดูเบสเนี้ยอยากให้แบบสันหลังมันติดเบาะให้มากที่สุดอะนึกออกไหมแต่แค่เราเชิด part บนอะในการรับเฉยๆอะแต่ว่าที่เชิดอะเพื่อให้เก่ง core muscle ได้ด้วยนะ เพราะถ้าทำแบบพี่อ่ะอันนี้สำหรับเทคนิคพี่เองนะพอเชิดเยอะมันไม่โดน part นี้ว่ะมันมาโดนแต่ตรงเนี้ย
ครับ
สำหรับพี่นะมันเหมือนใครดูอย่างเงี้ยแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
ครับ
เล่นในนี่ดีกว่าไอ้
เออไม่แต่มันอยู่ที่ว่าแบบแต่คนส่วนใหญ่จะชอบเชิดหน้าอกไง
ใช่ผมก็เป็นสมัยก่อนผมเชิด แม่งผมไม่โตนะอก
ไม่รู้นะอันนี้สำหรับความรู้สึกตัวเอง
ผมว่ามันจริงเพราะแต่ก่อนผมเชิดตลอด
เพราะว่ามันทำให้ตรงนี้เราวีกอะ
ใช่ แม่งเหมือนแม่งแล้วอกผมแม่งไม่เต็ม เท่าไหร่แล้ว 7
โอ้โหให้กู save ก็ได้มั้ง <laughs> ขยันซะด้วย
9
เออดีเนี่ยมึงลองเห็นนะที่มันเบสมันจะมีช่องก็จริงแต่มันน้อยแต่ของมึงอะช่องมึงแบบขึ้นมาเลยเออแต่เข้าใจแหละช่วงตัวมันสรีระคนไม่เหมือนกันไง
เข้าเลย
ตาใครวะตาใครวะตาจิวสวนปะ ตาบัว มากูเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวกูไม่ได้เล่นทั้งที เบสช่วย GT หน่อยดิ มึงก็ให้มันเดินจังเนาะ <laughs> มันก็ยิ่งเดินกับเหตุอยู่
มานี้
เติม ต้องเติมคอลลาเจนกับแคลเซียมก่อน
เนี่ยเห็นว่าศอกขวาได้ยิน
น้ำในกระดูกไม่ค่อยมี เติมคอลลาเจน
10 two more two more one one more พี่มอส one more
หมด
โอเค
โอ้โห คอลลาเจนไม่ดีข้อต่อพัง
เฮ้ยแต่เล่นเยอะจริงนะ
ไม่แต่กูเป็นเยอะนานมากแล้ว
ดังตลอดเลย
แต่ไม่เจ็บ
ไอ้โบ๊ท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 
ผมเป็น เคยได้ยินไหม
ไอ้เหี้ยบอสเซตที่เท่าไหร่ละ
เซตสุดท้ายแล้ว ตอบได้นะ
เมื่อกี้มึงเล่นแผ่น เมื่อกี้เล่นสามเมื่อกี้มึงได้เล่น3แผ่นใช่ไหม
ไม่ได้เล่น
เออ ทีลอง กดดู ลองกดหลังกว่านี้ก่อน แล้วลองดูว่าเป็นยังไง แต่ลองก่อนก็ได้นะ แต่มึงรู้สึกว่าต่างใช่ไหมล่ะตอนที่เคยปรับแล้วอ่ะ
เพราะเซตแรกอะผมกดเซตแรก
ไม่เนี่ยเซตแรก
มัน
GT ใช้แผ่นเล็ก แผ่นเล็กแบบแผ่นนั้นอะไรแล้วก็เล่นแค่12แล้วก็เนี่ยเพิ่งมาเพิ่มเป็นไอ้นี่แผ่นเล็กใหญ่
มาลองดู
น้องโบ๊ทวิเคราะห์ เดี๋ยวตามเวสมาพวกมึงรอก่อน
เออ
เกมมันออฟอยู่มันไม่
ลองดูอ่ะนิดเดียวอ่ะ คืออยากให้ตรงนี้มันแอน
พักยาวเลยทีนี้
คือมันจะนิดเดียวเว้ยแล้วล็อกแล้วเก่ง core muscle ไว้ ยังไงเราก็ล็อกอยู่แล้ว เออเนี่ยกูรู้สึกว่าฟอร์มนี้รู้สึกว่าน่าจะ contract อก upper chest ดีกว่า กดท้องลงหน่อย กดท้องลงนิดนึง เออ นั่นแหละ ขอแบบนี้ GT come on come on เออ ขอแบบนี้ come on ปรับฟอร์มดีใจเย็น come on ดี อย่าเชิดเยอะเกินนะ ขอ สวย GT สวยเลย come on let's go ดี come on ยัง จะพาฟอสแค่ไม่กี่ทีนะแล้วเดี๋ยวลอง drop เอา come on สุดสุดสุดได้กี่ทีแล้ว โอเค ได้กี่ที
เก้าพี่ช่วยดีพี่เก้า
หายใจลึกก่อน หายใจลึก เบสขอแผ่นครึ่ง ตอนแรกว่าจะ rest pause นะ แต่กูกลัวมึงไม่ไหวว่ะ แต่ถ้าสมมติรู้สึกว่า rest pause ได้ก็บอกได้นะ แต่เอา contract กล้ามเนื้อได้ดีกว่า
เอางี้
เข้ามา น้ำหนักเบาแล้ว control ดีๆนะ ใช้กล้ามเนื้อเยอะ GT สมาธิเข้ามา มึงทำได้ bro ดีเอาเราฟอร์มดีๆเห็น core muscle ดี ลงรู้สึกกล้ามเนื้อยืด ขึ้นแล้วรู้สึกว่ากำลังจะบีบดี เอาแค่อกยืดพอนะเข้ามา come on ดี ได้แค่ไหนแค่นั้น GT ลองเล่นดูเข้ามา ไม่ safe ขึ้นที่สุด ดีสามที กระชากเลย explosive แล้วช่วยมันหน่อย ดี ไม่เอาไม่เอาไหล่ขวายก ได้แค่ไหนแค่นั้น GT เข้ามา อย่างน้อย flex มันให้เก่งให้ถึง ทีเดียวอึ๊บโอเค ไม่เป็นไร
ยอด
คือในใจอยากให้แบบว่าถ้าเป็นถ้าไหวนะ อยากให้เป็นแบบว่า อยากให้เป็นเหมือนประมาณว่าแบบ มึงปึง คือระยะมันจะค่อยๆลงอ่ะ แต่หลายๆคนอ่ะ พอแบบกูบอกให้ partial มันจะกลายเป็นปึ้ง แล้วสักพักหลังๆก็มาเหลือแค่นี้แล้วอ่ะ กูอยากให้แบบ
ขึ้นมานิดนึงใช่ไหม
จากที่มัน full range 100%อ่ะ หลังๆมึงอาจจะ70 60 50 40 แล้วค่อยลงเว้ย แต่เมื่อกี้มึงเห็นปะพอมัน100ปุ๊บ มึงได้70ปุ๊บที่เหลือมึง30 30 30 เข้าใจ
ไม่ไหวเลยอะ คือพวกผมแขนยาวอะ มันดันกว่าผมจะดันผมเหนื่อยมาก
อันเนี้ยกูไม่แน่ใจว่า เขาเรียกว่าอะไร
อกกาก
คือไม่ใช่เหมือนแบบอย่างกูอาจจะแบบเหมือนเล่นแบบนี้มาบ่อยแล้วอะ
ครับ
กูพยายามแบบคือกูไม่รู้ว่ามึงอาจจะมี mindset ว่าพยายามยังไงทำไงก็ได้ให้มันแบบ full range ที่สุดไงแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้โฟกัสว่ามันจำเป็นต้อง full range นะพี่รู้สึกว่าถ้าพี่ยัง mind muscle ได้ยัง contract กล้ามเนื้อได้ถึงมันจะระยะสั้นๆอ่ะพี่ก็เล่นไงพี่ก็พยายามแบบปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้ดีกว่า
ไป เปลี่ยนมาเถอะ
ไม่เป็นไรแต่เป็นค่อยๆทำ
แต่ว่า มีโอเค
แต่สวย
แต่ฟอร์ม
feel ได้ไหมล่ะ
ฟอร์มก็ดีเลย
ดีกว่าปะ
ดีเยอะ
ดีกว่าโดนใช่ไหม
ผมเล่นเวทมา5 ปี ปีนี้วันนี้ เป็นการปรับฟอร์มทางยิ่งใหญ่ในชีวิต คิดว่าน่าจะมี impact ในอนาคตครับพี่มอส ขอบคุณโค้ชมอส
โดนขึ้นไหมโดนขึ้นไหม
ขอบคุณโค้ชมอส EFLEC มากครับ
นี่
ถ่ายรูป
เวอร์
เท่าไหร่ มาไอ้สัตว์
ไอ้โบ๊ทเมื่อกี้โบ๊ทร้องเพลงไอ้โบ๊ทมีความสุข
โบ๊ท โบ๊ทเอาหน่อย
<laughs>
5 โบ๊ท up up โบ๊ท
เบสระวังอย่าแอนเยอะเกิน
ดีโบ๊ท
Come on come on ไอ้หมดเบส come on
ผมรู้แล้วว่าจริงๆอ่ะผมเล่นโง่มาตลอด
ไม่หรอก
นี่
เขาเรียกว่าเราไม่รู้มากกว่าเราไม่รู้เออมันเออใช่ใช่
มันดีได้มากกว่านี้
เบสบอกกระชากซะแรงเลย
หายไปนะเกมเลย
ไม่ใช่
เออล้มอีกไฮอีก
พี่กระชากเพราะว่าเดี๋ยวขาไม่มีแรง
คนล้มไม่ได้ผมเลย
เดี๋ยวจะทำให้ดูกับให้เบสกับ GT ดูแต่ว่าไอตอนที่ทีหลังๆไม่ไหวพอแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูทีหลังๆว่าเป็นยังไงเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน
มาเร็ว come on โฟกัสโฟกัสสมาธิอย่ายิ้ม ตั้งใจมา หนึ่ง come on one two 9 10 1 1 2 3
หมด
เข้าใจ
นึกออกปะ
นึกออก
คือมันก็ไม่ได้แบบคือกูไม่ได้บอกว่าต้องเล่นแบบ 7-8 ทีเว้ยแต่แบบว่า
เอา เก็บทุกเม็ด
เออมันควรจะต้องแบบไม่สุดเพราะอาจจะบอกก่อนเมื่อกี้ที่พี่ไม่สุดด้วยอะเป็นเพราะว่าแม่งลงนี่แล้วมันลงไหลพี่แล้วเว้ยพี่ก็พยายามแบบ มันอาจจะสั้นอะแต่จีเห็นปะพี่ไม่ได้แบบปึ๊กแล้วลงพี่ปั๊บ
ลงมาพักเพื่อ
เออมัน negative อะเรายัง feel กล้ามเนื้อตลอดไง ได้กี่ที
วอร์มสัก10 ทีก็ได้
ไม่นะ working set อะ
เล่น15 ที
10-15 ที3เซต
ใช่3 ตัว
เอาจริงๆนะผมไม่เคยเล่น แบบนี้นะเพราะอะไรปะขี้เกียจเซต
ใช่มันขี้เกียจ
<laughs> วันนี้จีทีมีเพื่อนไงเลยอยากเซต
พี่มอสเลยนะ
พอแล้ว
เบสใส่20ให้พี่หน่อย เพราะผมครับพี่ ใส่ผมครับ
ลองพี่แนะนำว่าลองให้สันหลังติดหลังทั้งเบาะ แล้วก็ไม่ต้องเชิดหน้าอกมาก บีบเข้าหัวนม และคิดซะว่าใช้ biceps มือไม่ชนไม่ต้องสนใจใช้สนใจแค่ว่า biceps peak contract ได้จบ ดี ออกแรงซ้ายขวาเท่ากัน ดี Come on bro ใช้ biceps peak Come on ซ้ายขวาเท่ากัน Come on ยัง แต่นิดเดียว Come on เอาให้หมดเลย GT Come on ฟอร์มดี 40 rep Come on
ออฟออฟครับผม
สุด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 ดีอย่ากั้นหายใจอย่ากั้นหายใจ Come on สุดสุดได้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  Come on
เฮ้ยดูหลัง
โดนไหม มึงอย่าพยายามแบบไม่อย่างที่บอกไม่ต้องไปสนใจมือชนเลยไหม
ตึงเลย
ไม่ใช่เก่ง biceps เดี๋ยวมาระหว่างอยู่แบบเนี้ยระหว่างพี่ทำแบบเนี้ยกับพี่ทำแบบเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่สนใจว่ามืออย่างเงี้ยชนมากกว่า สำหรับพี่มือชนกันไม่ได้บอกว่าเราบีบได้ลึกขึ้นสำหรับพี่พี่ใช้อย่างนี้มากกว่า จินตนาการว่าใช้ biceps มือแค่ตัวถือน้ำหนักจำแค่นั้น
ผมทำงี้ผมเขาใช้
คือหลังๆอ่ะถ้าสมมติหลังๆอ่ะมือไม่ไหวอ่ะแบบนี้สำหรับพี่มันช่วยให้มันง่ายขึ้นแต่ถ้ามันยังแบบไหวอยู่อ่ะมีแรงอยู่พี่ก็อยากให้เป็นแบบนี้แล้วนาทีที่ทำมืออย่างนี้ เอามือสองข้างสองข้าง เนี่ยแล้วมึงจินตนาการว่าใช้ biceps ในการบีบ สมมตินะอย่างเงี้ย สมมติโทษนะเราสมมติมือไม่ต้องมึงงอนิดเดียวนะแล้วมึงจินตนาการว่าใช้แค่ biceps กูรู้สึกว่ามันบีบดีกว่าแต่ในขณะเดียวกันถ้ามึงทำอย่างเงี้ยกูรู้สึกว่ามันมีบางจุดอีกนิดสำหรับพี่นะ มันเข้าได้อีกอ่ะ คือพี่ชอบ concept ตั้งแต่นานแล้วว่าแบบมือไม่คือแค่มือมันแค่ตัวถือน้ำหนักอ่ะแต่เพียงแค่ว่า ตั้งแต่ข้อศอกขึ้นไปอ่ะแม่งคือจุดที่ออกแรงในการ pull ในการ push ทุกอย่าง GT รู้สึกมันต่างปะล่ะ ระหว่างใช้ biceps อะกับข้อมืออันนี้บอกได้นะเพราะพี่ก็อยาก research ไปด้วย
ผม ส่วนตัวผมอะ สำหรับตัวผมนะใช้ biceps บีบ
แต่ว่าเพียงแค่ว่ามืออาจจะชนนิดหน่อย
แต่ว่าข้อมืออะต้องผมจะต้องงอนิดนึงเพราะว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ย แรงผมไม่มี ใช่ถ้างอจะได้แบบเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยพี่มอส
เข้าใจเข้าใจ
แต่ว่าใช้ biceps บีบของพี่อะสุดยอดละ
หมด Come on GT สวยออกแรงซ้ายขวาเท่ากัน เอาประมาณนี้ดีกว่า ประมาณแถวหัวนม Come on อย่ากั้นหายใจขึ้นมา ไปเอง GT ฝืนเอง ทีเดียวพอ โดนไหม จริงๆอาจจะบอกว่าหลังๆอะถ้าสมมติดึงกลับมาไหวอะ press อะไรก็ได้นะ
เอาเป็นซีบัมเนี่ ย
press press อย่างเงี้ยแทนจริงๆจะพูดแต่ก็กลัวว่าแบบไม่เอา
ได้ ชอบ เอาดิ
แต่เป็นพี่อะคือสำหรับพี่พี่มีเทคนิคหนึ่งไว้คือเรียกว่าลดทอนความยากลงอะนึกออกไหมแบบตอนแรกเราก็ hard อยู่
พูดกับกล้อง
<laughs> พอแรกเรา hard อยู่ใช่ไหมพอหลังๆเราไม่ไหวแล้วอะคืออยากให้ลดความยากลงก็คือแบบตอนแรกมันยากใช่ไหมมันก็ hard ยากแล้วพอสักพักหนึ่งก็ค่อยๆลดความยากให้มันง่ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เพื่อลดอาการบาดเจ็บ
มันก็ได้แบบ feel กล้ามเนื้อได้มากขึ้นอะไรเงี้ย พูดอะไรวะ <laughs> เย็นเหนื่อยแล้วก็งง เบสจะต่ำเกิน เอามันตรงหัวนมตรงหัวนม นั่นแหละ
เยี่ย PR ดีว่ะ
ดีไหม
ปกติไม่เคยเล่น
ดีแล้วแม่อาจจะมีเพื่อนเล่นไหม
ด้วยแล้วก็ พลังของขากำลังขึ้นมาช่วยข้างบน
เยอะ แบบว่าน้ำหนักใหม่อะ
PR แล้วก็น้ำหนักใหม่
ถ้าจำไม่ผิดมันย่อมาจากอะไร personal record
Personal Record
พี่อาร์ที่เต้นอะ
กูว่า PR เลยวะ PR ร้านเหล้าแบบว่า
นี่ไอ้โบ๊ท
ไอ้โบ๊ท โบ๊ท ไม่ใช่หลังเทสหลังเทส
มึงจะเล่นแบบว่า โฮตอนพีคไปก็ได้นะวิหนึ่งแล้วค่อยเล่น ดี เฟกมันตอนแบบ top อะ peak เก่ง ดีแต่อย่า flex จน hard นะเอาแค่รู้สึกเก่งมันเฉยเหมือนให้ blood มัน flow เข้าไปอะ Come on หลังๆไม่ไหวก็ไม่ต้องโฮก็เล่นธรรมดา หมดอีกก็ press อีก ดีสมาธิยิ่งเบายิ่ง control Come on ยืดสุดก็จริงนะแต่สุดแล้วยังต้อง feel กล้ามเนื้อได้นะเว้ย ตรงนี้ต้องรู้สึกยืดด้วยนะ come on ดีนั่นแหละโหไม่ไหวก็ธรรมดาระเบิดแรงช่วยมันหน่อย come on come on
ไม่ได้ถ่าย เขาไม่ได้ถ่ายไปเลย
ดี ไปก่อนไปก่อนเกิน 50% อยู่ come on
มันต้องกดยืนยันอ่ะ
ดี
ที่ถ่าย
ดี one more one more กระชากช่วยมันกระชากช่วยมันจีทีมึงได้มึงเชื่อกูดิ อ่ะเพชรเลย
นักวิ่งนักวิ่ง
แล้วเพชรแบบบีบเข้านะสามเหลี่ยม5 ที 4ช่วยมันหน่อย3 2ทีเดียว
ตาลอยเฉยเลย ตาลอย
ตาลอยทำไมอ่ะไม่โฟกัสหรอหยอกหยอก
กลายเป็นคนจีนไปเลย ตาเลือกเลยว่ะ
สุดยอด brother สมาธิไม่ว่าระวังเลือดขึ้นหัวด้วย
พร้อมยังครับ
เส้นอยู่พี่
รอผมก่อนนะ เอาละครับรอ เดี๋ยว รอผมก่อนนะ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อีกสักปีสองปี
เดี๋ยวผมไปหานะที่พัทยา พัทยาผมไปหา
นี่ ไปพี่ เอาอีกเอาอีกมา โฮ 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 ทีนึง
โอ้หมด